สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน้ำเพชรกับพี่ทาร่านะคะ จะพากันไปทัวร์ตลาดนะคะ ตลาด อ่าชื่อว่าตลาดน้ำพุนะคะ ตอนนี้เรากำลังขับใจอยู่สองคนนะคะ ไปเที่ยวตลาดกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะทางไปตลาดกันนะคะ ไปค่ะ let's go ตลาดน้ำพุค่ะแม่ วันนี้สองสาวปาร์ตี้พากันเที่ยวอีกแล้วค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ
อันนี้คนละขับคนละขับ
อ่า คนละขับนะ คนละขับนะ เลิศมากไปดูวิวข้างหน้าค่ะ วันนี้เสียดายเขาไม่เปิดไฟเนาะ แต่ก็ได้เที่ยวแบบ ชิลๆ แต่ฝุ่นเยอะมากเลยวันนี้ใช่ไหม
ใช่
กระเด็นเข้าตาแบบกระเด็นกระดอนไปหมดอ่ะ โอ้ยโอ้ยหลุม
เช้า เออแล้ว
ผู้ชายมาบีบแกน่ากลัวมากหน้าเถื่อนมาก มุมท่องเที่ยวนะคะ
อ๋อ เออถูกเรามาถูกทางแล้ว
นี่ค่ะตลาดนะคนเยอะมาก
เราไปดูตลาดน้ำพุ
ว้ายระวังรถนะคะแม่ โอ้ยจะจี้แตกเราอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้นะคะผิดนะคะ นี่ค่ะ
เราไปจอดฝั่งนู้นดีกว่า
ตลาดน้ำพุค่ะอันนี้ถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็ถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตลาดยิ่งใหญ่ตระการตามากค่ะดูนะคะวันนี้เราจะมาส่งแม่เราซื้อของ ดูซิว่าจะได้อะไร <laughs> เราช็อตเมื่อกี้คือยกจักรแล้ <laughs> แม่เราต้องแม่เราต้องได้ครีมทาจักรแล้ค่ะ
กำลังคอเปื่อย
ของเยอะไปหมด ละลานตามากตลาด หุยร้านร้านเยอะมาก หุยน้ำพริกฉ่ำมาก หุยซูชิ ซูชิฉ่ำมาก
เมื่อกี้อะไรนะผักบุ้งอะไรนะ
น้ำยาขนมจีน
ผักบุ้งแตงกวาถั่วฝักยาว หัว
ถั่วฝักยาวบ่มีจ้า
อ่า โอเคค่ะหัวปีก็ไม่มี
หัวปีมีอยู่นู่นไง
อ๋อ นี่เออ ค่ะพี่เศษตีนไก่หนึ่งแล้วก็ไม่เอาตีนไก่หนึ่งค่ะ
ตักฉ่ำเลยค่ะ
น่ากินน่ากิน
ไหน เออไม่เอาไปอ่ะ
เอาไปกินกับอะไรของไอ้มีน
หยิบหยิบไปหยิบหยิบไป
มัน เหรอ อันนี้อะไรอ่ะผักอันนี้เขาเรียกอะไรอะผักอะไรนะ
ผักอะไรอ่ะ
ผักชีล้อมเหรอ ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้กิน
อันนี้คีบสดๆจากครัวเลยค่ะ เขากำลังหั่นให้อยู่ ปรีนะคะ นี่ คีบสดๆ ฉ่ำมาก
โอ้
ครับพี่ถ่ายครับ
<laughs>
เนี่ยน่ากินมาก
ไม่ได้เลือดไม่มีไง
ขอบคุณนะคะ
เลือดมันอยู่นี่ น้ำยาป่าที่จริงมีแกงเขียวหวานด้วยพี่
อ๋อ น้ำยาน่ากินมาก
ร้อยสี่สิบ
ให้มาอุดหนุนกันนะคะอันนี้อยู่ตลาดอยู่อยู่ตลาดน้ำพุค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพริกให้น้องก่อน
นี่ ขนมจีนน้ำยานะคะ บุฟผักนะคะ บุฟเฟ่ผักนะคะ มาได้เลย ย่าตังทอนไหม แม่ตังทอน ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเอาพริกก่อนไอ้มีมันต้องเอาพริกแน่ๆ
ปลาสบะตัวใหญ่ร้อยปฏิบัตินะ
เอาตัวหนึ่ง
อุ่นร้อนๆเห็นไหมกันเลย
เดี๋ยวกินด้วยกันเนี่ย
อืมอืม
เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ไปเอาเลยก็ได้
ค่ะเดี๋ยวมาเอากันเอาเลยก็ได้
อันนี้ปลา
<laughs> เก็บเดินวน
เจดานะคะ เจดาเมี่ยงปลาเผา น้ำจิ้ม โอ้ยปลาตัวใหญ่น่าทานมาก ดูนี่ ย่างสดๆอยู่ตรงนี้เลยจ้า
ปลาสบะนอร์เวย์
ปลาซาวะนอร์เวย์ นี่ค่ะพ่อค้าย่างเองคัดสรรกับมือ
น้ำจิ้มมีสามอย่างเลยนะ
น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มมีสามแบบนะคะ
น้ำจิ้มมีสามแบบหนูเอาทั้งสามแบบเลยไหม อันนี้อันนี้คือถั่วใช่ไหมคะ
ใช่
ตัดนะ
ถั่วตัดอันนี้เป็นซีฟู้ด
ยิ้วดำอร่อย อันดำๆเนี่ยใช่
นี่เหรออันนี้เหรอ
อันดำๆอ่ะ
อ๋ออันนี้ซีฟู้ดอันนี้อันนี้อะไรคะ
ตัวตัดนะ
อ๋อหนูเอาซีฟู้ดอันนึงแล้วก็อันนี้
อันดำดำ
อัน อันนี้สองอันได้ไหม ได้จ้ะ โอเค
ขอบคุณนะคะ Add ไลน์ได้นะคะ มีส่งนะคะเนี่ย มีส่งไหมแม่ มีส่งใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีโอน
มีส่ง ใครสนใจ add ไลน์เลยนะคะ นี่ค่ะ มีส่ง มีส่งด้วยนะคะ
มันไม่จกเงินนะ โอ้ หัวหัวหัว
ไปค่ะ เดี๋ยว โอ้ยน่ากินจังเลย
อะไรฉ่ำขนาดนั้นเลยเจ้า
เออ เดี๋ยวเราไปหาเดินซื้ออะไรต่อนะคะ แบบของเยอะมาก
เดี๋ยวไปซื้อไก่ให้น้องกิน
ดู เฮ้ละลานละลานตามากนะคะ เดี๋ยวตามอีเจไป
ขอซื้อไก่ให้น้องชายแป๊บ
อุ้ยไก่ทอด ไก่ทอดฉ่ำมาก ไม่เอาอะไรอ่ะ ร้านข้าวแกงด้วยนะเนี่ย อันนี้ไก่ ไก่ทอดเจนิดนะคะ
อันนี้เป็น อันนี้ชิ้นเท่าไหร่คะ ปลาไข่ด้วย ปลาไข่สอง
ทอดสดๆนะคะ ทอด เจนิดนะคะ ไก่ทอด อันนี้น่ากินเนาะราดซอสแบบฉ่ำๆเลย
ซอยเกาหลี เอาแค่นี้ค่ะ ตัดค่ะ ไม่ต้องตัดก็ได้ค่ะ
มีปลาไข่ไหมแม่
ใช่นี่ไง
เอออยากกินปลาไข่อ่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่หยิบเผื่อไปตัวหนึ่งนะแล้วแบลออกอันนั้นพี่ไป
เออเออไม่หยิบให้อยู่สามตัวก็ได้
สามตัวเหรอขออีกกล่องหนึ่งค่ะกล่อง
อ่า
เอาแต่ปลาไข่เหรอเพชร
ใช่เอา เลือกเลย นี่ อันนี้มีส่งไหมคะแม่
ไม่มี ไม่น่าจะมี
อ๋อ ส่งไม่มีใช่ไหมคะ มาซื้อมาซื้อที่ร้านได้นะคะนี่ เจ ไก่ทอดเจนิด อยู่น้ำพุนะคะ นางมีอุ่นให้ด้วยนะ อืมนี่ฉ่ำมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะได้อะไรกินกันต่อนะคะ นี่ก็ไก่ทอด ไก่ทอดเยอะไปหมดเลย ไก่ทอดเยอะไปหมดเลย วันนี้อาจจะเวียนเวียนกล้องหน่อยนะคะ เพราะว่าถือแบบ ไม่ได้ตั้งใจถือเพราะมันเป็นตลาดเนาะมันจะวุ่นวาย ค่อยๆถ่าย ถ่ายแบบบรรยากาศทั่วๆแล้วกัน มีน้ำด้วยนะคะนี่ เดินไปถ่ายไปเนาะ น้ำส้มคั้นนะคะ คนก็ยังขายของเยอะอยู่นะเนี้ยช่วงเนี้ย นี่นี่ก็ไก่ทอดไก่ทอดแบบฉ่ำมาก ไก่ทอดเยอะ พากันเดินตลาดอีเจเอาอะไรอีกคะ
นั่นแหละ อยากกินขนมปังเดี๋ยวโทรหา
อุ้ยทุเรียนเนาะฉ่ำ อะไร ไข่ปิ้งนะคะมีน้ำส้มคั้น
อันนี้ขวดเท่าไหร่อันนั้นขวดยี่สิบ
น้ำส้มคั้นสด
เขาบอกว่าเอาขวดเท่าไหร่
ไม่รู้สามสิบป่ะ มีขวดเล็กนะคะขวดกลางแล้วก็ขวดใหญ่นะแม่ มาต่อที่อีเจเขาซื้อนมหวานนะคะวันนี้
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะบอง สามสิบอันนี้แยกกะทิไป
ได้อะไรอ่ะ นมหวาน
ไม่รู้อะไร
นมหวานฉ่ำมาก นมหวานร้านอะไรอ่ะวันเนี้ยสายฝนปะ สายฝน สายฝนรวมมิตรของหวาน กินขนมหวานฉ่ำ
เอ๊ะกุ้งดองนะ
ไหน ไปซื้อสิแม่ นี่ซีฟู้ดนะคะมีหอย มีกุ้งดองกุ้งดองมีหอยแครงเอย
เออแต่จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ มีหอยนาด้วยเดี๋ยวดู
นี่ไงชุดละสองร้อย หอยหอยแครงลวก
หอยบี
หอยปีกนก
หอยอันนี้อะไรนะ
หอยโข่ง
เออ
<laughs> หมาลงหมาล่า หมาล่านะคะหมึกเอาเนี้ยนะ หมึก ฮัลโหลไข่หมึก โอ้ย
เขียวตรงนู้น
โอ้ยยำอ่ะฉ่ำมาก
ยำน่ากินมาก
ยำน่ากินมาก ไปเดี๋ยวเราไป
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวตรงนู้นต่อ
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกันนะคะวันนี้เราจะเดินตลาดประมาณแค่นี้ก็พอแล้ว
เตี๋ยวร้าน เออมันไม่มี
เนาะเพราะว่า
เราได้เต็มมือแล้วนะ
เราเต็มมือละฉันก็เต็มมือละวันนี้ ดูคุณแม่ฉันนี้ ฉ่ำมาก ไปเดี๋ยวเราไปหาซื้อก๋วยเตี๋ยวต่อนะคะ เราเดินไวเหมือนกันนะแป๊บเดียวตู้ๆไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อร้านก๋วยเตี๋ยวกันนะคะเนี่ย นี่ก็จะเป็นยาอุ้ยทุเรียนคนมุงทุเรียนเต็มเลยส่วนมากจะคนจีนแน่เลยซื้อทุเรียน
ทุเรียน
นี่ค่ะแล้วก็ถ่ายไปนะคะโอ้ บรรยากาศก็ยังคึกครื้นนะคนเยอะ ฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำนะคะ โอ้ my gosh แม่น้ำอะไรก็ไม่รู้นะคะ ดูน่ากลัวอยู่นะเนาะ
อืม
นึกว่ามีน้องเค <laughs> นี่ต้องมีน้องเคแน่เลย ก็ถ่ายของเราไป โอ้ยขึ้นบักเนินใหญ่มาก เนินสูงมากสุดๆตรงนี้ก็จะมีสถานบันเทิงนะ มีร้านลงร้านเหล้า มีผับเอยใดๆเอยฉ่ำไปเลย นะ ค่ะ อุ้ยสถานเที่ยวบันเทิงฉ่ำไปเลยแม่ รู้จักเราด้วย
จริงเหรอ
เออ บันเทิงฉ่ำไปเลยค่ะหนูจำหนูได้ ใช่ไหมนะ นี่ค่ะ เราจะเลี้ยวเข้าตลาดนะโอ้ยคนเยอะมาก ขับรถได้แบบ เสียวตูดมากค่ะ นี่ใช่ไหมร้านก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยเซ็กซี่จังเลยวันนี้
โอ้ย มาค่ะวันนี้เรามาร้านก๋วยเตี๋ยวคุณแม่นะคะ
ค่ะคุณแม่ที่ปอยเปต
ครับ อ่า
อร่อยสุด
อร่อยมาก
อร่อยสุดอร่อยมาก
เดี๋ยว
อร่อยสุด
โอ
อร่อยมาก
้
เอาเส้นเหลืองๆนี้
ดูมีไส้
ค่ะ อ่ะเรื่องไหนเรื่องนี้หรอ
ใช่แล้วครับ
แม่วันนี้ของไม่ครบเลยอ่ะ
ก๋วย ก๋วยเตี๋ยวแม่ฉ่ำมากเลยอ่ะ
ทำไมไม่บอกแม่ว่ามาอย่างเงี้ยทำอะไรอย่างเงี้ย
รสอ่ะ
โอเคเดี๋ยวรอบหน้ามาอีก
เจ๊จะได้ เออมาแบบเจ๊จะเยอะ
รอบหน้ามาอีกถ่ายซ้ำถ่ายซ้อนถ่ายอยู่ร้านเดียวนี่แหละ
<laughs> รอบหน้ามาอีก เออ
เออ
เพชรเอาอะไรเพชรเอาเส้นเลย
หนูหนูเอาหมี่ขาว
เอาหมี่ขาวอีก
ใช่
ถ้วยหนึ่ง
อันนี้ใส่ทุกอย่างเนาะ
แม่แต่มีหมี่ขาวหนูไม่ต้องลวกเส้นนะแม่หนูจะ
แม่นแล้ว
จ้า
หนูจะไปลวกเองพรุ่งนี้หนูไปกินพรุ่งนี้
อ่า
หนูไม่เอาเลือด
อืม เลิศดูดิ
อืม
ดูหม้อเขาดิ
มา
เอาผู้หญิงไว้
ฉ่ำมาก นี่ค่ะ อยู่ตรงไหนนะเนี่ยเขาเรียกว่าตรงไหนนะ
ปาโก
อยู่ตรงสตาร์โกนะคะ
ใช่ฝั่งฝั่งตรงข้ามร้านหมูกระทะต้นสน
อ่า ฝั่งตรงข้ามร้านหมูกระทะต้นสน
ข้างล่างใกล้ก่อนถึงตลาด ยู เอฟ โอ
อ๋อ ก่อนถึงตลาดยูเอ็มโอใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นตลาด ยู เอฟ โอ
นี่ค่ะ มีฝั่งตรงนู้นก็จะมีเซเว่นนะคะ แล้วก็มีกาแฟนกแก้ว
เนี่ย
นี่ นี่ มีหมูมีเครื่องในช่ำ
อะไรทำรายการ
ๆ เลิศคนเยอะนะเนี่ย
ได้ ได้ได้หนูรอได้หนูรอได้
คนหลาย
นี่ดูหม้อหม้อเนื้อตุ๋นใหญ่มาก
นี่ ใช่ หม้อแม่ฉ่ำมาก
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บเด้อ
อืม
เจ้าของร้านแซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวค่ะตอนเนี้ย
เฮ้ย
<laughs> เลิศ
น่ากินมาก
อันนี้ของใครของแม่เหรอเมขาว
ใช่ แล้วก็ของน้ำเพชรเส้นหมี่ขาวแยกเส้นไป
อันนี้ของหนู
แยกเส้น ไม่ต้องไม่ต้องลวกเส้นโอ้
ใช่
ผักก็ไม่ต้องลวกนะแม่
อ่าน
ใส่ถุงไปเลย
อ่าโอเค
มาเดี๋ยวคุณแม่ใส่ให้เยอะ
เออ
เออ
ๆแต่แม่ไม่ค่อยบายอหรอก
อ่า
<laughs> ไหนมีน้ำตาลไหมนี่หนูขอน้ำตาลนี่เหรอ
เออมีมี
อันนี้
<laughs> มีส่งไหมแม่
ไม่นั้น
อันนี้มีส่งไหม
อู้ตายแล้ว
เยอะส่งช่วงนี้ก็ส่งเดี๋ยว
มีมี add ไลน์ไหมคะ add ไลน์ตรงไหน
นี่ไง
add ไลน์ไลน์พังแล้ว
เออ แต่ถ้าอยากกินมากินที่ร้านอร่อย
เทเลกรามาหนู
เออ
อืม
มาเจอแม่ค้าด้วย
มีเท มีเทเลแกรมเหรอ
ไม่ใช่หายน้ำตา ใช่ แล้วก็เฟซบุ๊ก
มากินที่ร้านได้เจอแม่ค้าด้วย
เราเฟซบุ๊กไปน่ะมันจะได้นั่น
แหม ดูเส้นเขานี่เส้นแบบ
มีหลายเส้นมาก
มีเส้นเยอะ
ในเต็งไหมเต็งต่างอาหรือมวยเต็งต่างอาจารย์
มีสุดหล่อมาซื้อของนี่เสียงหวานมาก
เออ ก็ใส่ยังไงเหรอ
คนหล่อมาซื้อเออ
ซื้อหมดนี่หรือว่าซื้อหนึ่งชาม
เออ
อันนี้มีข่าวเนาะแยกผักแยก
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาไปกินพรุ่งนี้
ใช่ เออหนูไปลวกเองแม่
อ๋อกินคืนนี้แหละ
แต่เนื้อแกแบบ
แล้วไปเที่ยวไหนกันเนี่ย
ฮะ
ฉ่ำจริง
ฮะ
หนูเพิ่งมารับเพื่อนเพิ่งเลิกงาน ยังไม่รู้เลยจะไปไหน
ฉ่ำไหม
ห้างใหญ่มาก
ฉ่ำมากโอ้
ใหญ่
พอละ พอละ น้ำตาลไม่ต้องแค่นี้แหละแม่เอ้ยบีบบีบน้ำตาลนิดเดียว
แม่มันอะไรอ่ะ น้ำปลานิดนึงเหรอ
ใช่จึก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 เออนั่นแหละ
เราจอดทองกันเสร็จเมื่อไหร่
น่าทานแม่ ไว้มาซื้อกันนะคะ อยู่สตาร์โกนี่เอง
หนูใส่ถุงรวมกันก็ได้ ข้าวใหญ่เป็นต้มเนื้อหม้อใหญ่มาก รวมทุกอย่างหรือใครไม่รวมก็ได้ใครจะแยกก็ได้
ใช่
ใช่
แต่รวมอร่อย
มีเนื้อสดมีตับหวาน
ใช่
นั่นน่ะ
อ่า
ขับแม่ค้าหวานด้วย
หวานแต่แม่ค้าแข็งแล้ว นั่นน่ะ
<laughs> นั่นน่ะ
ขับแม่ค้าแข็ง
นั่นนี่คืออะไร เบียร์เหรอ
อะไรมันคือยาชูกำลัง
เบียร์ เบียร์
มันคือยาชูกำลังแม่
อืมมันคือยาชูกำลังแก้เหนื่อย
อันนี้อันนี้ลูกสาวเนี่ย
ไป
โอเคค่ะเท่าไหร่คะ
ร้านตะเกียบทอนอีกร้อยยี่สิบ
โอเค
ขอบคุณนะ
จ้า
แม่มีมีมีให้ add ตรงไหน add เทเลแกรมเหรอตรงไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเจ๊เขียนให้แล้วกัน
โอเค
โอโอเค
ค่ะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวหนูไปทำงานให้หนูแวะเข้า
เดี๋ยวส่งพี่ทาร่าไปนะหนูจะเอาใส่ในคลิป
ได้ โอเค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ add เทเลแกรมให้ครับ
ไป
ทางต่อเอา
ไปละ
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะขอบคุณนะค
โอเคขอบคุณมากค่
บ๊ายบายค่ะ
ะ
ะ
โอเคค่ะ มาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านจ้อยไปกินอาหารที่เราซื้อก่อนนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วมาเจอกันในคลิปหน้าว่าพวกเราสองสาวจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เจ๊ทาร่ากับน้องน้ำเพชรนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ชอบคลิปนี้กดไลค์ใช่กดแชร์ ชอบมากๆ กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ